เรื่องนี้เกิดมาจากว่าผมไปงาน Rolling Loud ที่พัทยามานะฮะไปดู festival ฮิปฮอปก็ไปกับเพื่อนคนนี้นะฮะชื่อคริสนะครับผมแม่งดันสักมาใหม่ตรงหลังมือแล้วมันปั่นผมบอกเฮ้ยมึงต้องมีแล้ว ผมก็ไม่รอช้าฮะแบบเพื่อนยุไม่ได้ฮะไปเลยฮะไปร้านสักเลยครับผมได้ลายแล้วก็นั่งวัดนะฮะแปะลอกลายก่อนนะฮะแล้วก็อ่ะช่างก็มาเขียนว่าเออตำแหน่งนี้ดีไหมคะตรงนี้ตรงนี้ลอกลายเสร็จก็จะเป็นลายเส้นแบบนี้นะครับผมปุ๊บอ่ะเราเช็คนิดนึงเออมันตรงหรือยังตำแหน่งโอเคหรือยัง เวลาเรายืนมุมนี้คนจะมองเห็นหลังจากดูมุมอะไรเรียบร้อยนะฮะว่าโอเคแล้วฮะลงเลยฮะลงเส้นไม่ได้โดนเข็มซะนานนะฮะโคตรเจ็บเลยฮะตรงมือฮะนี่ก็ไปครึ่งทางยังไม่ถึงครึ่งทางด้วยซ้ำนะฮะลงเส้นก่อนคือเส้นตรงหลังมือนี่มันเจ็บมากนะฮะไปกันอย่างรวดเร็วฮะไปครึ่งทางแล้วคือเส้นเนี่ยเกือบเสร็จแล้วแต่ไอ้ตรงดอกกุหลาบเห็นไหมครับที่ติดติดกับฝั่งขวาเนี่ยแม่งเจ็บมากเลยนะตรงนั้นนะอ่ะเราไปครึ่งทาง 50%ลงเส้นเรียบร้อยแล้วตอนนี้ต่อไปก็จะเป็นการลงเงาสีดำก่อนเราก็มาถ่ายตรงกระจกดูว่าเอ้ย เป็นไงวะ ออกมาคร่าวๆดับคร่าวๆมีแต่เส้นเปล่าๆ แต่คือแค่เส้นนี่คือเจ็บมากๆแล้วมันบวมไปทั้งแผงเลยนะฮะผม พอเช็คอะไรเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะฮะ ลงสี ช่างก็เตรียมสีมาละเอาจะเอาสีอะไรดีวะ ก็เอามาวางเรียงๆกัน เฮ้ยโบ๊ทเอาสีนี้ดีไหมสีนี้ดีไหมนะฮะ ช่างก็เลือกมาให้ผมแบบเอ้ยเฮ้ยโอเคนะ สีฟ้ามาถึงฮะ ก่อนจะลงสีเราต้องลงเงาสีดำกันก่อน ลงเส้นเสร็จเรียบร้อยเราก็มาลงเงาสีดำนะฮะ เพื่อให้มันมีเงาดำๆนะมันจะได้เต็มๆนะฮะ จังหวะนี้คือแบบเจ็บชิบหาย พอลงเส้นไปแล้วมันระบมแล้วฮะ แล้วพอระบายสีดำทับเนี่ยแม่งเจ็บกว่าเดิมอีกนะฮะ เราลงเงาเสร็จเรียบร้อยต่อไปฮะ ถึงเวลาลงสีฮะ ตั้งเรียงไว้เรียบร้อยนะฮะ เป็นสีแบบสีสันมากมายนะฮะ ผมก็ชอบนะ รอยสักที่มีสีสันหน่อยอะไรเงี้ย มาถึงก็ลงสีก่อนเลยครับ สีแดงก่อนเลยฮะ ตรงดอกกุหลาบนี่แม่งเจ็บสัสๆไอ้ที่แดงๆนะไม่ใช่สีนะ เลือดเกวงฮะ ช่างบอกโอเค พักก่อนโบ๊ทเมื่อยว่ะ เออแป๊บหนึ่งขอพักก่อน เออผมก็โอเค พักก็ดีเฮียกูจะไม่ไหวแล้ว ได้ลงสีหน้าอะไรไปครึ่งทางแล้ว กลับมาต่อไวๆเลยฮะ ก็ไปได้เกือบเสร็จแล้วเห็นไหมฮะ ก็เหลือสีเหลืองๆนิดนึงตรงที่คาดผมนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าพอทำทุก process เรียบร้อยเนี่ยไอ้ process หลังเนี่ยแม่งเจ็บสุดละ เพราะว่าแม่งแบบเราทับกันมาไงทั้งลงเส้นลงเงาดำเสร็จมาลงสีทำเสร็จเรียบร้อยก็ clean นิดนึงเออนั่งเช็ดนิดนึงแบบในที่สุดกูก็ทำได้แล้วเว้ยนั่งสักมา 5 ชั่วโมงนะฮะโคตรเจ็บเลยฮะเรียบร้อยครับผมออกมาได้สวยงามอย่างที่ตั้งใจนะครับผมก็ถ้าใครอยากสักก็ไปเจอได้ Ink Tattoo นะครับตรงข้ามวัดใหม่เสนานะครับผม